สวัสดีครับผม สวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกๆท่านนะฮะ แล้ววันนี้ก็กลับมาพบกับผมเหมือนเดิมเช่นเคยนะครับผม อ่ะวันนี้ไม่มีผักเลยนะฮะ ไม่รู้จะกินกับผักอะไรนะครับเมนูนี้ อ่ะซึ่งเมนูนี้ก็คือ ผัดเผ็ดหนูนานะครับผม ซึ่งหน้าปกคลิปก็น่าจะเห็นแล้วนะครับผมว่าหนูนาตัวเท่าแขนเลยนะฮะ อ่ะ ก่อนไปรับชมคลิปนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะฮะ มา อย่ารอช้าครับผม ไปชิมกันเลยผมไม่ได้กินนานแล้วนะฮะหนูนาเนี่ยครับผม เอ่อโอ้โหหลายหลายสิบปีนะไม่ได้กินหนูนานะครับผม หายากมากๆทุกคนแถวบ้านผมนะครับผม อ่าเดี๋ยวนี้แถวนาไม่มีแล้วนะหนูนาต้องไปหาตามไร่อ้อยนะครับผม อ่า ซึ่งอันนี้ผมก็ ซื้อต่อเข้ามานะฮะเขาไปดักมาแล้วให้เขาทำให้เลยนะครับผม <laughs> ทำไม่เป็นแล้วหนูผม <laughs> อ่ะ มาเรามาดูกันเลยดีกว่า อ่าเดี๋ยวตักให้ดูก่อนเลยหนึ่งคำโตๆนะฮะ นี่ เนื้อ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 ให้เลย นี่ครับ อืมเดี๋ยวมีตรงขาหนูนะแบบยังไม่ได้สับเลยทุกคน อืม อืม อร่อย ไม่ได้กินนาน หอมเครื่องเทศมากๆนะฮะ ซึ่งพริกแกงวันนี้ผมโขลกเองด้วยนะ ลืมซื้อพริกแกงมานะครับผมก็เลยต้องโขลกเองนะฮะ <laughs> อืมอยากกินพริกไทยอ่อน เดี๋ยวเดี๋ยวผมหาขาให้ดูนะฮะ ซึ่งขาใหญ่มาก อยู่ไหนไม่รู้นะฮะ เจอแต่ขาเล็กนะครับผม นี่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  อืม นี่ขาหนูนะครับ อืม อืม นี่แหละ อร่อย อืม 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 อู้เผ็ด ไม่ได้กินมาตั้งแต่สมัย สิบขวบมั้ง นั่นแหละครั้งล่าสุดที่กินหนูนานะครับผม มันหายากครับผม นี่นี่นี่เห็นไหม อืม ดู ขาใหญ่มากขาเท่าช้อนนะทุกคนเห็นไหม อ่า อืม ถ้าสับให้แบบละเอียดละเอียดจะกินง่ายกว่านี้นะฮะ ผัดเผ็ดหนูนา อืมเผ็ด เข้มข้นมากทุกคน อืม ไม่มีผักก็อร่อยได้ อ๋อ อืม เผ็ดมากๆทุกคน เผ็ดจริงเผ็ดจริง อ่า อ่า พริกแกงโขลกเองนี่หอมจริงๆนะทุกคน อืม โอ้ เผ็ด พริกแกงโขลกเองเข้มข้นมากๆ อ่า อ่า ไงโขลกพริกแกงเองทีนึงนี่โฆษณาเยอะเลย <coughs> อืม อืม โอ้เผ็ด อ่ะ อืม กลิ่นเครื่องเทศคือหอมมากๆทุกคน ไม่รู้เลยนะว่ากินหนูอยู่นะครับผม โอ้ อืม เผ็ดมาก โอ้ย เผ็ดมากทุกคน เนี่ย ถ้าผมไม่ได้เป็นคนผัดเองนี่ผมไม่รู้เลยนะว่ากินหนูอยู่นะครับทุกคน กลิ่นเครื่องเทศคือหอมมากๆนะฮะ อืมพริกเกอืมพริกแกงนี่โขลกเองด้วยนะฮะ อืมโม้อย่าเลยโขลกพริกแกงเองนะฮะ <laughs> อ่ะขอโม้นิดนึงนะครับผม อ่ะเป็นยังไงกันบ้างครับผมสำหรับ ผัดเผ็ดหนูนาของผมนะฮะ น่ากินไหมฮะ หายากอยู่นะครับผมหนูนานะครับผม แถวบ้านผมนะที่อื่นไม่รู้ว่าหายากหรือเปล่านะครับผม อ่ะ ใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะฮะ อืม ส่วนใครที่ยังไม่ได้กดติดตามนะครับผมฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับผมจะได้รับชมคลิปใหม่ๆได้ก่อนใครเลย ส่วนวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ